วิสาหกิจชุมชนวนเกษตรอำเภอสัตหีบจัดอบรมน้ำมันหอมระเหยเพื่อสร้างรายได้ในชุมชน วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ บริเวณป่าทุ่งโปรงกองพันลาดตระเวนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายเกรียงศักดิ์ ศิริรัตนเวชประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรและพืชสมุนไพรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ได้จัดอบรมสมาชิกที่สนใจในการทำน้ำหอมระเหยโดยมีนางสาวชนาภาอภิมหาบุญญากุลเป็นวิทยากร โดยมีสมาชิกเข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 30 คน นายเกรียงศักดิ์ ศิริรัตนเวชประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรและพืชสมุนไพรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่า ในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อต้องการให้สมาชิกมีรายได้เสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ผู้ที่ต้องการประกอบการธุรกิจน้ำหอมจะเป็นต้องใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆตั้งแต่การสำรวจตลาดกลุ่มเป้าหมายจนกระทั่งรูปลักษณ์ของสินค้าที่ผลิตออกสู่ตลาดเพื่อสร้างสรรค์น้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์และจุดขายให้กับแบรนด์ ยิ่งถ้าหากแบรนด์มีตัวตนที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เป็นที่จดจำมากเท่านั้น นอกจากนี้การสร้างธุรกิจน้ำหอมควรจะมีการติดตามเทรนด์กลิ่นใหม่ๆและปรับให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าที่กำลังให้ความสนใจเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการเติบโตมากยิ่งขึ้น สำหรับวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรและพืชสมุนไพรอำเภอสัตหีบจัดให้ชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดการพื้นที่รกร้างว่างเปล่าช่วยกันทำความสะอาดและปลูกต้นหม่อนเป็นไม้เสริมและจัดทำแปลงสาธิตวนเกษตรโดยยังคงต้นไม้ใหญ่ไว้ปลูกพืชผสมผสานผลไม้ท้องถิ่นพืชสมุนไพรพืชสวนครัวเสริมตามแนวทางการปลูกป่าเพื่อการฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมามีความสมบูรณ์ เพื่อสนองงานตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการดำเนินงานอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวภายในสัตหีบ ให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรและส่วนรวมอย่างยั่งยืน ให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่รกร้างว่างเปล่าช่วยกันทำความสะอาดและปลูกต้นไม้เสริม และจัดทำแปลงสาธิตวนเกษตรแล้วยังคงต้นไม้เดิมไว้ ปลูกต้นผสมผสานผลไม้ท้องถิ่นพืชสมุนไพรพืชสวนครัวเสริมตามแนวทางการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมีความสมบูรณ์ วิสาหกิจชุมชนวนเกษตรและพืชสมุนไพรอำเภอสัตหีบได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากนายณรงค์บุญประเจิดศรีนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบและกำลังคนจิตอาสาในพื้นที่สัตหีบเพื่อเข้าทำความสะอาดพื้นที่เตรียมแปลงสาธิตเตรียมปลูกต้นไม้ขณะนี้มีภาคเอกชนในพื้นที่สนับสนุนงบประมาณมีการดำเนินงานรื้อขยะวัชพืชเครือเถาวัลย์เรายังคงต้องการดำเนินการอีกมาก สำหรับน้ำมันหอมระเหยเป็นสารอินทรีย์ที่มีพืชผลผลิตขึ้นตามธรรมชาติเก็บไว้ตามส่วนต่างๆเช่นกลีบดอกผิวของผลเกสรรากเปลือกลำต้นหรือยางที่ออกมาจากเปลือก มีองค์ประกอบทางเคมีที่สลับซับซ้อนและแตกต่างกันนับสิบร้อยชนิด น้ำมันเป็นลักษณะเป็นของเหลวไม่เหนียวเหนอะ เหมือนพืชอื่นๆมีกลิ่นหอมระเหยง่ายเวลาได้รับความร้อนอนุภาคเล็กๆของน้ำมันนั้น จะระเหยออกมาเป็นไอ ทำให้ได้กลิ่นหอมกลิ่นของน้ำหอมระเหยในส่วนของดอกมีบทบาทในสำคัญในการดึงดูดแมลงมาผสมเกสรปกป้องการรุกรานจากศัตรูและรักษาความชุ่มชื้นแก่พืช สำหรับประโยชน์ของต่อมนุษย์ น้ำมันหอมระเหยมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคบรรเทาอาการอักเสบลดบวมคลายเครียดหรือกระตุ้นให้สดชื่น ทั้งอยู่กับองค์ประกอบทางเคมีของน้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิด น้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิดนั้นได้มาจากกลิ่นของส่วนต่างๆของพืชที่แตกต่างกันและใช้ชื่อเรียกแตกต่างไปด้วยพืชบางชนิดเช่นต้นส้มสามารถกลั่นน้ำหอมระเหยออกมาได้หลายชนิดก็คือเนโรนีซึ่งกลั่นจากดอกส้มมีราคาแพงมากเพทิเกรนสกัดจากเปลือกและใบของต้นส้มและน้ำมันเปลือกส้มที่สกัดมาจากเปลือกของผลราคาถูกที่สุด ส่วนดอกได้แก่ลาเวนเดอร์กุหลาบกระดังงามะลิจำปาลั่นทมซ่อนกลิ่นแครี่และกานพลู ส่วนผลนั้นได้มาจากส้มมะกรูดพริกไทยดำ เมล็ดแครอท เรมอนมะนาวลูกจันเทศ ส่วนใบได้แก่โหระพากระเพรา อบเชยตะไคร้หอมยูคาลิปตัสตะไคร้เปปเปอร์มินต์ ส่วนดอกและลำต้นได้แก่อบเชยและไม้จันทร์ รากและหัวได้แก่ขิงกระชายไพรหญ้าแฝกและยางไม้ได้แก่กฤษณากำยาน น้ำมันหอมระเหยที่มีราคาแพงที่สุดได้แก่กุหลาบ คาโมไมล์มะลิ ลีลาวดีและดอกบัว รวมทั้งซ่อนกลิ่นไม้จันทร์กฤษณาและจำปา ข้อสำคัญ น้ำมันหอมระเหยมีราคาแพงเพราะความสามารถในการผลิตน้อยและมีต้นทุนสูงไม่ได้หมายความว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าชนิดอื่นๆเสมอครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราก็ ช่วยเหลือชาวบ้านนะขับเคลื่อนในกิจกรรมต่างๆ
พูดดังๆนิดหนึ่งนะคะ
ช่วยเทศบาลแล้วก็เทศบาลเมืองนะครับ ก็เป็นประธานชุมชนด้วยนะหลายๆหลายๆหัวหลายหมวก
ค่ะ
ในการขับเคลื่อนงานตอนนี้ เราก็ทำด้านเกษตรเราถนัดในด้านเกษตรก็อบรมเรียนรู้ เช่นวันนี้ก็จะอบรมเรียนรู้เรื่อง การกักเก็บกลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะครับ
อืม
ในการให้องค์ความรู้ซึ่งจะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นเสื้อผ้าเอาไปอบเสื้อผ้า หรือว่ารองเท้าหรืออะไรกับกันกลิ่น
อ๋อค่ะ
นะครับ หรือ
วัตถุดิบนี่เราได้จากไหนคะ
ดอกไม้นานาพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยครับ
อืม
เราจะสอนวิธีการทำนะครับ
ของ
ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเราสามารถเอามาผลิตได้ ครับ แล้วก็ไอ้น้ำยาซักผ้าที่เราเคยซื้ออยู่เป็นถุงถุงละ15 บาท 20 บาทเนี่ย เราสามารถเอาตัวเนี้ยไปแทนกลิ่นเสื้อผ้าได้เลยเวลาเราซักผ้าเนาะ
อืม อืม
น้ำหอมที่ผู้หญิงชอบใช้ เช่นดอกกุหลาบเนี่ยเราก็จะไปทำในเรื่องของกลิ่นหอมติดตัวน้ำหอมติดกายนะครับ
ค่ะ
หรือไปทำเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ เครื่องดื่ม
อืม
เราสามารถแปรรูปได้หมด
ค่ะแล้ว
วันนี้เรา
ใช้เวลานานแค่ไหนคะในการอบรม
อบรมวันนี้วันเดียวครับ เราสอนเบื้องต้นวิธีการสกัด แล้วถ้าจะเรียนรู้ เพิ่มขึ้นเนี่ย มาเรียนรู้ได้ในตอนต่อไปผู้ที่สนใจเนาะครับ
อืมค่ะ
วันนี้เราสอนวิธีการทำการผลิตก่อนนะครับ
อ๋อ งบประมาณที่ได้มานี่จาก
จากพชครับพัฒนาชุมชนองค์กรพัฒนาชุมชนความสังคมความมั่นคงพชครับนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้เรา ก็ทำโครงการทุกๆปีเราทำอยู่แล้ว อบรมไป
อืม
แล้วแต่ชาวบ้านชาวชุมชนเขาสนใจจะทำเรื่องอะไร
ค่ะ
นะครับ เราอบรม
ชุมชนที่นี่มีเยอะไหมคะที่มาผู้ให้ความสนใจมีมากไหมคะ
คือถ้ารวมในภาคเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะทั้ง5ตำบลเลยครับ
อืมค่ะ
ที่ผมนั่นนะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่ชุมชนของผมนี่ก็พื้นที่ครอบครองอยู่ประมาณ300กว่าไร่
อืมอันนี้ของหลวงของราชการหรือว่าเป็นของ
มันกึ่งๆนะครับ ด้วยเราเป็น แปลงเรียนรู้ระบบประสิทธิภาพนะครับ เป็นแปลงทำร่องของหม่อนไหมด้วยครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นอมสของหม่อนไหมด้วย แล้วก็เป็นของกรมส่งเสริมก็จะเป็นแปลงใหญ่ด้วยผัก
อืม
ซึ่งเราก็ส่งเสริมในด้านเกษตรอยู่แล้วครับ
ค่ะอันนี้เราผลิตภัณฑ์ผลิตผลเนี่ยเราได้มีการออกไปจำหน่ายในชุมชนไหม
ด้วยตอนนี้ผมทำแล้วก็ ไม่มีผู้จำหน่าย
อืมค่ะ
นะครับ ก็เลย ส่วนใหญ่จะแจกก่อนเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังนี่จะเจ็บป่วยด้วยก็เลยไม่ได้ผลิตออกมา
อ๋อค่ะ
แต่ในเรื่องหม่อนไหมเนี่ยเรามีโรงงานผลิตแปรรูปอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์วันนี้ก็ได้ชิมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากแปลงเลย
อืมค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะสัมภาษณ์ต่อนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สุกันวลีสุวรรณภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน